ครับสวัสดีครับช่องโปแลนด์พาเลาะครับ พามาเบิง ตัดแต่งกิ่งบักทันครับ ซึ่งได้ฤดูกาลตัดกิ่งแล้วเนาะครับเนาะ และนี่เป็นเดือนของวันที่4มีนาคมครับ4มีนาครับเนาะ ก็ ตัดกิ่งเนาะครับเนาะนี่ครับ อะไรอากาศเปลี่ยนแปลง นี่ครับ ตัดกิ่งแล้วครับนี่ ซึ่ง ทางสวนเพิ่นจะ ตัดจังซี่ออกก่อนเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ เพิ่นจะบ่ตัดเบิดเนาะครับเทื่อแรก คือว่ามันจะง่ายในการ นี่ครับ ดึงรากออกไปจากแปลงครับ เพราะว่าแปลงเพิ่นนี่ครับจะดึงรากไปน้ำทิวนี่ครับ ทิวพูนครับเห็นบ่ครับ ตัดจังซี่แล้วนะครับเนาะก็จะมาตัด ต่อครับ นี่ครับ ตัดต่ออีกเทื่อนึงครับ นี่นะครับ ก็เป็นบางปีครับที่เพิ่น ตัดเนาะครับเนาะเพิ่นจะ นี่ครับ บางปีจะตัดนี่ครับ หรือบางปีเพิ่นก็จะตัดแล้วประมาณนี้ครับจากโคนต้นครับประมาณเมตรหนึ่งครับ นี่ครับ ก็จะเป็น แล้วแต่บางสวนครับเทคนิคแต่ละสวนเนาะครับเนาะ บางสวนเพิ่นก็จะตัดจำเลยนะครับเนาะตัดประมาณ ไว้ประมาณเข่าเนาะครับเนาะนี่ครับ จะตัดนี่เลยครับแล้วก็มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนาะครับเนาะ บางสวนเพิ่นก็จะ ตัดสูงครับประมาณเมตรหนึ่งครับ นี่ครับบางสวนก็จะตัดยาวครับก็แล้วแต่อากาศครับ อากาศร้อนอากาศหนาวเพิ่นก็ เบิ่งว่าเพิ่นจะตัดแต่ละปีมันจะเพิ่นจะตัดบ่คือกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็อยู่นำที่ต้นใหญ่ต้นน้อยเนาะคือกันครับว่าเราต้องตัด ประมาณใดเนาะครับเนาะนี่ครับ ลำต้นที่เพิ่นตัดปลายออกแล้วนะครับเนาะนี่ครับ สุดปลายเลยนะครับ กับเพิ่นก็จะมาตัดตอนอีกครับนี่ครับช่วงนี้ประมาณนี้ครับ ถ้าเปรียบเทียบต้นนี้แล้วนะครับเนาะนี่อยู่กิ่งเดียวครับเพิ่นก็ ตัดประมาณนี้ครับ ตัดออก ครับ มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ครับจาก แถวเขาตัดนี่แหละครับ พวกนี้ก็ได้ครับถ้าจะเอาไว้ครับนี่ครับ เอาไว้ก็ได้หรือจะตัดทิ่มก็ได้ครับมันก็จะแตกใหม่มาครับ นี่เป็นฤดูการ ตัดแต่งกิ่งเนาะครับเนาะซึ่งเพิ่นได้ ปล่อยทิ่มไว้ให้มัน ฟื้นตัวจากการติดหน่วยเนาะครับ นี่ครับ พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณ2 ไร่กว่าครับ นี่ครับซึ่งเพิ่นได้ตัดไปแน่แล้วเนาะครับเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศครับ ตอนเช้าครับ3 โมงกว่าๆครับสวยแน่ล่ะครับ นี่ครับ ไปเบื้องต้นที่ว่าทันตัดเนาะครับเนาะ ต้นที่ว่าทันตัดนี่ครับ ต้นที่ว่าทันตัดก็มีครับนี่ครับ มันจะ แตกดอกเนาะครับเนาะ ต้นที่ว่าทันตัดครับมันก็จะแตกดอกเพราะมันแตก ดอกแตกยอดนี่ครับ ติดหน่วยคือกันครับ แต่ถามว่า เอาไว้มันจะคุ้มบ่ก็สู้ตัดใหม่ดีกว่าครับ ก็แล้วแต่บางสวนครับเทคนิคของการ เฮ็ดให้บักทันออก เร็วหรือออกช้า มันก็อยู่กับสวนที่ว่าต้องการจะให้มันออกเดือนใดเนาะครับเนาะ นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศครับ ซึ่ง บางต้นมันก็ กล้องบ่ค่อยชัดปานใดครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศ ก็จะเป็นมื้อนี้เนาะครับตัดกิ่งครับครบรอบของสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับถ้าเราบ่ตัดออกมันก็จะแตก ดอกแตกยอดแตกดอกใหม่ครับ ซึ่งก็ มันก็ติดดีอยู่ครับแต่มันจะบ่ดกที่ สมควรเนาะครับเนาะแต่มันก็จะมีงาที่เราต้องมาริออกครับถ้าเราจะเอาไว้อีหลีครับมันก็ ต้องมาตัดง่าแห้งจังซี่ครับทิ้งครับนี่ครับ แล้วก็ต้องมาเล็มออกครับถึงง่ามันจะแก่เกินไปก็มาตัดออก ซึ่งทางสวนเพิ่นนี่มันจะเพิ่นว่ามันบ่คุ้มเนาะครับเนาะ แต่เราตัดออกแล้วมันก็จะ นี่ครับง่าที่แตก ก็ต้องตัดนี่ครับมันจึงมันเสียเวลาครับ สู่ตัดเทื่อเดียวเลยครับตัด คือตัดเหง้าตัดโคนนี่ครับ นี่ครับ สวนพุทรา เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นสามรสเนาะครับเนาะ ต้นสามรสทำเงิน อุ้ย น้ำบักท่านก่อครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆของเพิ่นนี่ทำเงินบ่ขี้ไร่เด้อครับนี่ครับ ถึงจะมีกิ่งเดียวครับนี่ครับแตกมาจาก ต่อปลาครับขึ้นมากิ่งเดียวครับนี่ครับ เพิ่น ได้เก็บได้เป็น เกือบ100 โลนะครับแต่ละต้นครับ นี่เป็นของสามรสเนาะครับเนาะ ก็นับตั้งแต่มือเก็บเลยครับ ต่อต้นนี่ครับอันนี้จะเป็นกิ่งบ่หลายครับเพิ่นจะไว้2กิ่งครับนี่ครับ แต่อยู่กับ ต้น ว่าต้นใหญ่หรือต้นน้อยเนาะครับ ต้นใหญ่เพิ่นก็เอาไว้หลายครับ ถ้าต้นน้อยมันก็หากินบ่ทันได้ เก่งบ่ทันได้หยังเพิ่นก็เอาไว้ งาหนึ่งหรือสองงานะครับเนาะกิ่งหนึ่งสองกิ่ง อันนี้ครับเป็นพุทรานมสดครับ อันนี้เพิ่นก็เอาไว้3กิ่งครับ ซึ่ง แตกขึ้นมาแล้ว ก็ไว้2ครับ นี่ก็2ครับนี่ก็2ครับ นี่ครับ แต่ขึ้นมาจากโคนเหงาเพิ่นเอาไว้3ครับ ซึ่งปีที่แล้วนี่ครับเพิ่นได้ตัดนี่นะครับเนาะ ได้แตกออกก็ปีนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะตัดไสนะครับปีนี้ จะตัด ล่าง แถวนี้ หรือจะเป็น ยอดปลายนี่เลยก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ มันอยู่กับอากาศครับแต่ละปีมันบ่คือกันครับ ฝนดีฝนบ่ดีครับมันก็ต้อง เบิ่งพร้อมครับเพิ่นก็ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับมื้อนี้เพิ่นจะตัดแนวใดครับ ครับนี่ครับเพิ่นจะตัดให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้เตรียมอาวุธมาแล้วครับ <laughs> อาวุธที่ในการตัด เดี๋ยวครับไปเบิ่งครับว่าเพิ่นสิตัดแนวไหนครับ นี่เพิ่นบอกครับ เอาบอกไปเนี่ยตัดจังไดครับแนวใด ของปีนี้ครับนี่ที่ตัดประมาณไหนครับ
ก็ที่ตัดประมาณนี้แหละครับ
นี่ครับเพิ่นจะ
ประมาณนี้ตัดประมาณนี้
ไว้สูงแนวนะครับเนาะปีนี้
ถ้าต่ำหลายต้นก็สิบ่ใหญ่ ต้นบ่ใหญ่ถ้าต้นบ่ใหญ่ก็เลี้ยงลูกก็สิบ่ สมบูรณ์
ครับ
ต้องตัดให้สูงจักหน่อยเพื่อว่าต้นนี้ให้ต้นมันใหญ่การ ดูดอาหารก็สิ ได้หลายกว่ากันสมบูรณ์กว่ากันเลี้ยงลูก
ครับผม
ดีกว่ากัน ก็สิ ตัดให้เบิ่งนะครับก็สิตัดซุปีนะครับแบบนี้
ครับนี่ครับเจ้าของสวนครับมันจะตัดให้เบิ่งนะครับเนาะ สาธิตให้เบิ่งจากต้นก่อนนะครับซึ่งตัดบ่ทันได้แล้วนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับมันจะยากแน่นะครับเนาะ ซึ่งมันมีข้างไม้ไผ่นะครับอยู่ข้างบนครับ นี่ครับปีนี้เพิ่นจะตัดประมาณนี้ครับ ตัดประมาณเมตรหนึ่งนะครับเนาะจากพื้นต่อเก่าขึ้นมาครับประมาณเมตรหนึ่งครับ ซึ่งเพิ่นก็
วันนี้งาก็เอาไว้เฮ็ดฟืนนะครับบัดนี้
<laughs> ได้สองต่อครับ
เอาไว้เฮ็ดฟืนเป็นประโยชน์ต่อไป
ไปเฮ็ดฟืนเผาถ่านครับนี่งามันครับ นี่ครับ ได้สองต่อครับแต่ละปีครับ
บาดนี้ก็ทายอดนะครับยอดออกมาก็มาแต่งยอดออกอีกบาดนี้ เห็นว่าเสร็จสิ้นของการ แต่งกิ่ง
ครับผม ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาถ่ายให้เบิ่งนะครับอีกเทื่อหนึ่งว่าตอนมันแตกกิ่งแล้วเป็นแนวใดนะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับส่องโปแลนด์พาเลาะครับ ขอบคุณครับ